สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไอ้เจ้าหมีกริซลี่ที่บ้านเราเรียกมันว่าหมีควายนั้น พวกมันมีพฤติกรรมการกินที่ไม่ควรเลียนแบบเอามากๆ เพราะถ้ามันจับปลามาได้ มันจะลอกเอาหนังออกมากินเสียก่อน แล้วกินแต่ส่วนหัวของปลา salmon ตัวนั้นไป ส่วนที่เหลือมันจะโยนทิ้งทั้งหมด ของดีๆทั้งนั้นที่มันโยนทิ้งไปนั่น แล้วมันก็เดินงุ่มง่ามกลับไปที่ลำธารไปหาจับปลาตัวใหม่มากินอีก และโดยเฉลี่ยแล้วพวกมันทิ้งขว้างอาหารไปเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของอาหารที่มันจับมาได้ทั้งหมด จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมล่ะ เพราะการตกปลาแต่ละครั้งนั้นกว่าจะได้ปลามาไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ทำไมพวกมันจึงไม่ใส่ใจกับอาหารที่เหลือทิ้ง มนุษย์เราอาจคิดไม่ถึงเลยว่า พวกมันมีความสามารถคิดอ่านในการจัดการกับอาหารของมันอย่างที่มนุษย์นึกไม่ถึงมาก่อน เพราะพวกมันคิดว่าการจับปลามาได้แล้วเอามาใส่ปาก จากนั้นก็ตกถึงท้อง เป็นอันเสร็จสิ้นขบวนการ ซึ่งแตกต่างจากนกที่ใช้ปากคาบแล้วกลืนอาหารลงท้อง ส่วนแมงมุมก็ต้องทำกับดักขึ้นมาเสียก่อน เมื่อได้เหยื่อจึงค่อยจับกิน แล้วก็ตกถึงท้อง ซึ่งแตกต่างจากวิธีของหมีกริซลี่อย่างสิ้นเชิง แต่สำหรับหมีกริซลี่นั้น เมื่อถึงฤดูที่มีปลา salmon ชุกชุม พวกมันจะสามารถจับปลากินได้อย่างสนุกสนาน มันจึงไม่อยากเสียพลังงานไปมากเนื่องจากมันต้องการสะสมไขมันไว้ในฤดูหนาวนั่นเอง มันจึงเลือกกินแต่ส่วนที่มีไขมันสูงเท่านั้น ตั้งแต่หนังปลา สมองปลา ไข่ปลา ส่วนอื่นๆที่เป็นเนื้อปลาที่มนุษย์เราชอบนั้น พวกมันไม่ใส่ใจเลย เพราะเป็นส่วนที่มีก้างเต็มไปหมด และไขมันก็มีน้อย พวกมันจึงไม่อยากเสียเวลาไปกับการเขี่ยก้างปลาแหลมๆออกจากเนื้อปลานั่นเอง สู้เอาเวลาอันมีค่าไปจับปลาตัวใหม่มากินง่ายกว่าเยอะ แถมยังมีเวลาอีกเหลือเฟือที่จะไปขยายพันธุ์อีกต่างหาก หลักการนี้สัตว์กินเนื้อประเภทอื่นๆก็นำมาใช้เช่นกันนะครับ ตั้งแต่พวกไฮยีน่าลายจุด หมาป่าสีเทา ออก้าปลาวาฬเพชฌฆาต เหลือบ แมงมุม และหมาจิ้งจอก เพราะเหยื่อที่มันจับมาได้ ต่างก็ต้องใช้เวลามากจึงจะแยกเหยื่อเป็นชิ้นๆได้ เมื่อใดก็ตามที่มันสามารถจับเหยื่อมาได้มากๆ พวกมันก็จะจับมาให้มากที่สุดเท่าที่จะเหลือกินเหลือใช้ไปเลย แล้วมันก็เลือกกินในส่วนที่มันอยากกินเท่านั้น ที่เหลือทิ้งไปไม่ต้องใส่ใจ แต่ถ้าเป็นนกเพลิแกนล่ะ นกเพลิแกนไม่สามารถจับเหยื่อได้มากเท่ากับสัตว์ชนิดอื่นๆ มันจึงกินอาหารจนหมด ไม่เหลือทิ้งขว้างอย่างพวกที่สามารถหาอาหารมาได้ง่ายๆ สรุปก็คือยิ่งพวกสัตว์นักล่าต้องใช้เวลาไปในการกินเหยื่อที่จับมาได้มากเท่าไร โอกาสที่มันจะทิ้งเศษอาหารให้เหลือไว้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และมันก็ใช้เวลาอันมีค่าไปจับเหยื่อตัวใหม่มากินอีกดีกว่า พวกมันมีความคิดที่แปลกดีเหมือนกันนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ สัตว์ป่าไม่รู้จักคำว่ากินอาหารให้คุ้มค่า เพราะพวกมันคิดคำนวณไม่เป็นนั่นเอง มันจึงจับเหยื่อใหม่กินอยู่เสมอ ซึ่งสัญชาตญาณของสัตว์ป่านี้ หมีกริซลี่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน ทั้งการเรียนรู้เองจากประสบการณ์ตรง และการสั่งสอนลูกหลานให้กินแบบนี้ แต่ธรรมชาติก็รู้จักพึ่งพากันนะครับ เพราะปลา salmon ที่หมีทิ้งขว้างไปนั้นไม่ได้สูญเปล่า มันกลายเป็นอาหารของสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นๆ ที่ไม่สามารถจับปลาได้ในลำธาร จึงเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในหมู่สัตว์ป่าด้วยกันเอง ส่วนเศษกระดูกที่เหลือก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยคอกลงสู่พื้นดินต่อไป ช่วยสร้างความเขียวชอุ่ม ช่วยดึงความชุ่มชื้นกลับมาให้ธรรมชาติ ให้ได้พึ่งพาอาศัยกันอีก พวกหมีกริซลี่จึงไม่ใช่สัตว์ที่กินทิ้งขว้างอย่างที่เราเข้าใจ แต่มันกลับเป็นพี่ใหญ่ใจดีที่คอยแจกอาหารมากกว่า ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ ฟังดูแล้วมันน่าจะเป็นความบังเอิญที่ลงตัวมากกว่าใช่ไหมครับ ที่การกินอาหารแบบสุรุ่ยสุร่ายของหมีกริซลี่นั้น กลับมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศในป่า แต่คุณน้องๆหนูๆทั้งหลายไม่ควรกินทิ้งขว้างแบบหมีกริซลี่นะครับ ตักอาหารมาแต่พอกิน กินหมดแล้วค่อยตักเพิ่มอีกนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม และสวัสดีครับ